ปลาใส่หม้องหนึ่ง ใส่แล้วก็ยามกลับ ถือปลากระดีเอาต่อยเลยพี่น้อง บ่มีปลาอื่นเลยใส่เบิ่งพวกปลาขาวปลาหยังรอเบิ่งมื้อเช้ามันสิถืกบ่ปลาดุกปลาข่อ ปลาขาวสิมีบ่ ใส่แล้วก็ ย่างกลับถืกว่าสิบ่ปลดเอาก็ย้านมันเน่าเพื่อมื้ออื่นเช้ามันก็สิยึงอืด สิเสียของ ก็สิถิ้มซื่อๆก็เลย ปลดมาใส่จนฮอดมืด ปลดหัวเดียวหัวหนึ่งบ่ได้ปลด ค่ำ เลิกงานมาเลยไปใส่ มื้ออื่นสิพาพนักงานไปเฮ็ดงานปิดน้ำอยู่หนอง ก็เลยใส่เบิ่งมันห่าได้กินข้าวเว็นต้มกินข้าวเว็น มันห่ามันถูกพวกปลาข่อพวกปลาดุกปลาขาวแหน่ บางทีถูกแต่ปลากระดีจั่งซี้ก็บ่รู้ดอกรอลุ้นเบิ่งมื้ออื่นเช้าว่ามันสิถูกบ่ เพราะว่าพี่น้องเราก็ได้ ช่วงนี้ก็ได้ไถนาเตรียมสิหว่านข้าวแล้วเพราะว่าต้องฟ้าวเปิดน้ำออก บางหม้องก็มันอยู่สูง น้ำบ่ขังก็เขาเจ้าก็เริ่มหว่านเริ่มปลงแล้วคนก็เริ่ม เริ่มไถเริ่มปั่นตีดิน เพื่อที่เตรียมหว่านข้าว เลยไปหากับข้าวไว้ให้ พนักงานเพื่อ ปิด น้ำไว้ถ้าน้ำหนองใหญ่สิไหลออก ก็เลยสิปิดหนองใหญ่ไว้เปิดในคลองออก ให้พี่น้องเราได้เฮ็ดนา ให้ได้หว่านข้าวเพราะมันสิได้ทัน ปีทันเดือนเฮ็ดช้าเดี๋ยวก็สิบ่ทันอีก ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวทัน มื้อนี้ก็ได้ไปเลาะเบิ่งเห็นพี่น้องเราได้ไถได้ปั่น ได้ไปเบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นปั่นข้าวปั่นนาแหมครับปั่นข้าวปั่นนานาน้ำท่วมข้าวเปื่อยหมด เตรียมสิหว่านข้าวนาปังเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง ตีเฟืองตีเฟืองไถนาเตรียมหว่านข้าวนาปัง เนื่องจากว่าน้ำมันท่วมหมดข้าวเสียหายหมด เลยต้องเตรียม เตรียมหว่านข้าวนาปัง ข้าวมะลินั่นแหละสิเฮ็ดเป็นนาปัง มะลิร้อยห้า ได้เฟืองดีเฟืองสูง มะลิร้อยห้าเฟืองสูง เฟืองยาวเฟืองยาว สูงยาวเฟือง เพราะว่าที่เฮ็ดข้าวอื่นบ่ได้แถวนี้มันเฮ็ดข้าวนะข้าวนาปีข้าวนาปีจะเป็นข้าวมะลิคันเราเฮ็ดข้าวอื่นไปแล้วมันจะจะไปป่นช่วงมันถอกเก็บเกี่ยวมันหล่น หล่นแล้วมันก็สิป่งป่งมามันสิป่นกับข้าวมะลิเดี๋ยวสิขายบ่ได้ราคา